อยากลดเวลาในการเทคานกับไม้แบบเดิมๆให้คุณมาเลือกใช้สิ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ มิสอลิสนะคะจากสยามพิเลตและสยามพิเลตเรืองสตีล เก้าสิบห้า ค่ะ วันนี้นะคะมิสอลิสภูมิใจนำเสนอตะแกรงกั้นจ้อยท์หยุดคอนกรีตแทนไม้แบบที่เห็นอยู่นี่ค่ะ มันเรียกว่าตะแกรง Rib lath หรือภาษาไทยเรียกว่าตะแกรงก้างปลานั่นเองค่ะ บางคนก็เรียกตะแกรงหยุดคอนกรีตแทนไม้แบบนะคะ ตัวนี้นะคะมีขนาด sizing หน้ากว้างอยู่ที่ หกสิบ เซนและยาวอยู่ที่ สองเมตรสี่สิบ นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าข้อดีที่คุณจะต้องไปเลือกใช้มันค่ะ ถ้าตอนนี้นะคะคุณก่อสร้างงานอยู่ประเภทของบ้านเดี่ยว บ้านทาวน์เฮาส์ในโครงการต่างๆ หรืออาคารพาณิชย์นะคะที่มีเนื้อคานความสูงไม่เกิน สามสิบ เซนค่ะ ต้องเลือกใช้รุ่นนี้นะคะ เพราะตัว Rib lath หรือว่าตะแกรงก้างปลาเนี่ยมันสามารถรองรับความสูงของเนื้อปูน หรือว่าคานหนาของอาคารคุณอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ เซนนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเลือกใช้รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถไปติดตั้งที่หน้างานได้ง่าย ลดต้นทุนลดเวลาก่อสร้าง เพราะว่าคุณไม่ต้องเสียเวลาเหมือนการเลือกใช้ไม้แบบในแบบเดิมๆอีกต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะหลังจากที่คุณวางเทคานแล้วเนี่ยนะคะ คุณสามารถเทปูนได้อย่างต่อเนื่อง และไม่ต้องรอให้เนื้อปูนแห้งเพื่อจะเทช่วงอื่นต่อๆไปนะคะ มันก็ลดระยะเวลาในการทำงานของคุณค่ะ ที่สำคัญคุณไม่ต้องเสียเวลาในการถอดไม้แบบนะคะ ตัวนี้มันจะยึดเกาะกับเนื้อปูนของคุณเหมือนเป็นคานทำให้มันแข็งแรงทนทานกับบ้านและโครงการของคุณนั่นเองค่ะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์มีประสิทธิภาพและอยู่คงทนยาวนานนะคะ เพราะการวางรากฐานเป็นส่วนสำคัญที่สุดของการที่คุณจะเริ่มไปจุดอื่นในการก่อสร้างอาคารค่ะ ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่สยามพิเลตและสยามสตีลไทยแลนด์ เก้าสิบห้า ของเรานะคะ คุณสามารถกดติดตามช่องทาง YouTube สยามเพียเลสหรือว่าแฟนเพจตะแกรงเหล็กฉีกสยามเพียเลสตะแกรงเจาะรูของเรานะคะ ทุกช่องทางหรือว่าคุณอยากได้เคล็ดลับและปรึกษาข้อมูลดีๆกับผู้เชี่ยวชาญ add ไลน์มาที่ ไลน์ แอดสยามเก้าเก้า หรืออยากจะโทรด่วนมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า หก สี่ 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 มิสอลิสและทีมงานรอดูแลทุกคนอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีที่สยามพิเลต แล้วก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอทสยามสตีลไทยแลนด์